รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดอุตรดิตถ์เองเนี่ยเราก็มีประเพณีสำคัญโดยเฉพาะวันนี้วันอัฐมีบูชาที่วันนี้เป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระขององค์พระสัมมาสมเด็จพระพุทธเจ้า เพราะนั้นกิจกรรมเนี่ยเราจัดเป็นทุกปีแล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่หกสิบเก้า
จะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน
เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday การเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาร์ดดูแลคุณ
ขาวละออเภสัช
กระเทียมสกัดชนิดเม็ด อลิเซีย ห้าพัน ของขาวละออ ให้สารอลิซิน
โปรพิเศษแห่งปีครบรอบ สิบหก ปี Funny Trip Holiday ขอเชิญทุกท่านร่วมทริปไปกับเรา อิตาลี สวิส เจ็ด วัน สี่ คืน เปิดแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำของสองประเทศ เวนิสเมเตร เกาะเวนิส อุทยานเทือกเขาโดโลไมต์ทะเลสาบ มิซูรีนา ทะเลสาบเบรียส ออติเซ โบซาโน มิลาน กริลเดวาล เลาเทนบรุนเนน อินเทอร์ลเกน รถไฟสายโรแมนติก แซด บี แองเกิลเบิร์ก ลูเซิร์น น้ำตกไรส์ ซูริก ราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เดินทางวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง หก มิถุนายน ห้า ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน เจ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง แปด เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ถึง สอง ไลน์ ไอ ดี แอท ฟันนี่ทริป หรือเข้าชมเว็บไซต์มีโปรแกรมให้เลือกอีกมากมายที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟันนี่ทริปฮอลิเดย์ ดอท คอม
การท่องเที่ยวแนววิถีชีวิตชุมชนนะคะกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะโดยเฉพาะทริปล่องเรือทานอาหารชมกระทงสายนะคะก็เป็นกิจกรรมหนึ่งค่ะที่จัดขึ้นที่คลองดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะได้รับการตอบรับดีมากๆใครที่สนใจนะคะอยากจะร่วมทริปดีๆแบบนี้ค่ะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอหรือกดหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอขณะนี้ได้เลยนะคะเป็นทริปที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดค่ะเพราะว่าหลายคนมาแล้วชอบหลายคนมาแล้วติดใจอยากให้เราจัดขึ้นบ่อยๆค่ะ มื้อเย็นวันนี้เราทานอาหารกันเร็วหน่อยนะคะ ประมาณห้าโมงค่ะ เพราะว่าหลังจากทานอาหารแล้วนะคะ เราจะเดินทางไปที่พิธีนะคะ ที่จะจัดพิธีอัฐมีบูชาที่ทุ่งยางนั่นเองค่ะ มื้อเย็นวันนี้เราฝากท้องไว้ที่ร้านตักเงินนะคะ ซึ่งพี่ๆค่ะที่เดินทางมากับเราตอนนี้ก็อยู่ในร้านแล้วนะคะกำลังทานอาหารกันอยู่เลยค่ะ ไปเข้าไปด้านในกันค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ยทำไมถ้วยนั้นมันไม่เหลือเลยอะคะถ้วยนั้นมันคืออะไร <laughs> สั่งเพิ่มแล้วนะ คือคือเมนูอะไรคะพี่ แกงคั่วเห็ดเผาะคุณผู้ชมค่ะหมดเกลี้ยงไปเรียบร้อยนะคะ เป็นถ้วยแรกเลยแสดงว่าอร่อยจริงค่ะนะคะแล้วก็มีเมนูปลามาที่นี่ต้องทานปลานะคะ เป็นเมนูที่ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้เลยทีเดียวอ่ะอันนี้เพิ่งจะเริ่มทานนะคะ เลยเลยค่ะโอ้มีน้ำพริกด้วยค่ะ อ๋อหอมมากๆเลย อะไรนะคะ อ๋อไม่ผิดหวังเลยประทับใจมากๆ
สิ่งที่ผมมาที่นี่เนี่ยแล้วสะดุดตามากๆ น่าจะมีอาหารที่หลากหลายที่สะดุดตาแต่ชอบอันนี้มากๆเลยครับ อันนี้เขาเรียกแกงคั่ว
ค่ะ
แกงคั่วเห็ด
เห็ดเผาะเขาบอกว่าคนเหนือเนี่ยปีหนึ่งจะต้องได้กินครั้งหนึ่งอันนี้เรื่องจริงไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ได้ช่วงฤดูกาลก็จะมีการฟรีซกันเก็บไว้กินได้
ครับ มันมีฤดูกาลด้วยเหรอเห็ดชนิดนี้
ใช่มันจะออกช่วงเนี้ยค่ะปลายปลายต้นฝน
นี่ครับฤดูกาลช่วงนี้
ครับ
เออแล้วก็มันจะออกออกเยอะช่วงนี้แล้วถ้าเลยจากเดือนนี้ไปมันก็จะแก่นะคะ
อืม
แก่ละข้างในจะดำ
ครับ
เออแต่แต่แต่ที่ร้านจะคัดเม็ดเล็กเม็ดอ่อนๆเข้าไว้
อ๋อ อันนี้ชูโรงเลยไหมฮะ
ช่วงนี้จะเป็น top hit เลยครับเป็น
ท็อปฮิตเลยนะฮะ
top five ของ top five ของอาหาร
ส่วนผสมในนี้เนี่ยนอกจากเห็ดแล้วเนี่ยมีอะไรบ้าง
ยอดมะพร้าวครับ
ที่เห็นนี่คือยอดมะพร้าว
มี ยอดมะพร้าวแล้วก็ชะอมใบชะพู
สีขาวๆเนี่ยค่ะ
อ่าใบชะพูครับ
ใช่นี่คือเครื่องหอมเครื่องหอมใบชะพูกับชะอมเป็นตัวเครื่องหอมจริงๆพอเราผัดน้ำพริกด้วยก็
ครับ
ผัดน้ำพริกกับกะทิ
ครับ
พอพอ
ผัดน้ำพริกกับกะทิเคี่ยวให้งวด
ใช่พอเคี่ยวพอแห้งปุ๊บเติมน้ำกะทิเติมน้ำสต๊อกของกะทิใช่อันนี้คือหางละใช้หาง
อ่าเติมหัวกะทิลงไป ห่างแล้วครับ
ใช้หางแล้วก็ ใส่เนื้อสัตว์เลย ใส่เนื้อสัตว์กับเห็ดเผาะใส่ลงไป
อ่า สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาลองลิ้มชิมรสรับประทานแกงคั่วเห็ดเผาะตรงนี้นะครับกับร้านตักเงินริมคลองนะครับสามารถติดตามได้ที่ช่องทางไหนได้บ้างครับ
เอ่อมี Facebook นะคะเพจร้านเป็นเอ่อชื่อร้านอาหารบ้านตักเงินริมคลองนะคะ
ครับ
search ดูได้เลยค่ะ
หรือถ้าจะโทรมาโทรได้ที่เบอร์อะไรครับ
เอ่อถ้าเป็นเบอร์ร้านนะคะเบอร์ศูนย์ห้าห้าสี่เจ็ดเก้าเจ็ดห้าห้าค่ะ แต่ถ้าเบอร์ส่วนตัวตรงมาที่เจ้าของร้านเลยก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สาม สาม ศูนย์ หก สาม ค่ะ
เอาละครับขอบคุณมากสำหรับวันนี้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเช่นกันครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ร้านนี้จริงต้องบอกว่าเราไม่ได้คิวนะคะ แต่อันนี้เจ้าของร้านพี่วัดกับพี่เล็กเนี่ยแอบสลับให้ เพราะว่าต้องแบบต้องได้กินอาหารอร่อย แล้วก็เป็นอาหารถิ่นของที่นี่ด้วยค่ะ อย่างเมนูแกงเห็ดเห็ดเผาะนะคะ ก็เป็นอาหารที่แบบอร่อยอร่อยของที่นี่แล้วก็มีเมนูที่ขึ้นชื่อหลายอย่างด้วยค่ะ
กินเป็นมาตั้งแต่เด็กไหมเห็ดนี้
กินเป็นละเจ้า แต่บอกว่าวันนี้ค่ะน้องมิ้นกับน้องๆไปจองที่นั่งไว้พิธีแล้ว ปกติอะทุกปีอะต้องแย่งกันนั่ง ค่ะ แต่วันนี้ไปประสานงานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่วัดก่อน ไปอำนวยความสะดวกตรงนู้นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันที่วัดนะคะ วัดพระบรมราชธาตุทุ่งยางค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะสำหรับสถานที่จัดงานพิธีอัฐมีบูชาค่ะ ที่แห่งนี้นะคะก็คือวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งค่ะ ซึ่งบรรยากาศในค่ำคืนวันนี้ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่หลายคนรอคอยนะคะ กับครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะมาร่วมงาน งานนี้เขาจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ หกสิบเก้า แล้วนะคะ จะมีรายละเอียดอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ที่รู้เรื่องราวเหล่านี้กันค่ะ
ประเพณีของวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งที่สำคัญที่สุดของเราคืองานอัฐมีบูชาครับถ้าพูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านคือเป็นงานถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าที่ว่าเราทำมาเป็น หกสิบเจ็ดสิบ ปีเนี่ยนะครับเราก็ทำมาต่อเนื่องต่อเนื่องครับประมาณสักสิบปีที่ผ่านมาครับ ทางกรรมการทางวัดก็ได้ไปขอน้ำสรงพระราชทานจากรัชกาลที่เก้าถึงวันนี้เราก็จะส่งน้ำในหลวงกับได้ผ้าห่มตาพระปรมาภิไธยของพระเทพสธ นะครับปกติส่งน้ำนี่จะส่งวันวิสาขะ นะครับนะ พอมาเมื่อปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เลยรวบมาเป็นวันเดียวเลย
ทำไมถึงเราจะต้องมางานนี้งานนี้สำคัญยังไงคะท่านผอ
ครับก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่เราจัดขึ้นทุกปีนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่ หกสิบเก้า
ครับ
นะครับเลขสวยมากนะครับซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์เองเนี่ยเราก็มีประเพณีสำคัญโดยเฉพาะวันนี้วันอัฐมีบูชานะครับเป็นวันที่ทางจังหวัดอุตรดิตถ์รวมไปถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ นะครับแล้วก็พุทธศาสนิกชน ทั่วประเทศนะครับจะเดินทางมาร่วมพิธีโดยเฉพาะเรื่องของการที่เราจัดกิจกรรมจัดงานที่วันนี้เป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระขององค์พระสัมมาสมเด็จพระพุทธเจ้า
ค่ะ
เพราะนั้นกิจกรรมเนี้ยเราจัดเป็นทุกปีแล้วก็ประเพณีที่เราสรงน้ำพระธาตุแล้วก็ห่มผ้าพระธาตุด้วย
ครับซึ่งกำลัง
ค่ะ
นะครับ
ปฏิบัติกันอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ด้านหลังเราแล้วเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็เรา
นะครับ
โอ้ท่านผู้ว่าอยู่ข้างบนด้วยเหรอคะ
ทาง ใช่ใช่ครับหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็มีการ ห่มผ้าองค์พระธาตุด้วยครับก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับที่ดูรายการนี้ของพวกเราสามคนนะครับว่าอุตรดิตถ์นะครับวันนี้นะครับเป็นเมืองน่าเที่ยวนะครับเป็นเมืองที่น่าสนใจและที่สำคัญนะครับสามร้อยหกสิบห้าวันมหัศจรรย์เมืองไทยเนี่ยเราอยากให้นักท่องเที่ยวนะครับลองมาเยี่ยมชมจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วที่สำคัญนะครับสามารถจะติดต่อ
ครับ
ข้อมูลหรือดูรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook ททท.สำนักงานแพร่อุตรดิตถ์
ครับ
หรือเพจศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ครับผม
ได้เลยนะฮะซึ่งง่ายดายมากข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนและเป็นองค์ประกอบในการร่วมตัดสินใจมาเที่ยวอุตรดิตถ์และเมืองแพร่นะฮะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะท่านผ
ผอมากๆค่ะ
ครับผมครับผม
ออนันต์นะครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ที่ให้การต้อนรับค
ะ
ขอบคุณครับ
ณะเราอย่างดีและ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือที่สุดของประเทศไทยครับเราถึงต้องมาที่นี่ครับอุตรดิตถ์ครับ สาธุสาธุครับสาธุครับ เดี๋ยวงี้ก็เริ่มเลยเริ่มเริ่มตั้งขบวนทุกท่านครับตั้งแถวเดินเดินมาข้างหน้าเลยครับอย่าให้ผ้าตกดินโดยเด็ดขาดนะครับอย่าให้ผ้าตกดินเด็ดขาดนะเราต้องทำนะครับเราต้องทำด้วยตัวเราเองเลยนะครับและมีความตั้งใจด้วย
ใกล้จะเข้าสู่พิธีนะคะเป็นการแสดงจำลองเหตุการณ์
พอดูเสร็จแล้วปุ๊บ
ในพิธีอัฐมีบูชาซึ่งเกิดขึ้นจริงในสมัยพุทธกาลนะคะคือเรียกง่ายๆว่าเป็นพิธี
ก็จะไป แล้วจากนั้นก็จะเปิดให้ คน อื่นๆขึ้นไปวางดอกไม้
ถวายพระเพลิงนะคะพระบรมศพขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองค่ะสักครู่หนึ่งนะคะพิธีจะเริ่มขึ้นก็จะเป็นการแสดงนะคะแล้วก็จะให้ทุกคนที่มาร่วมงานนะคะนำดอกไม้เนี่ยค่ะขึ้นไปถวายณบริเวณที่มีสรีระขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยค่ะ
ลองไปวางดอกไม้เพราะว่าดอกไม้ตกแถวที่นี่ก่อน อย่าเพิ่งไปรถนะ และก็เป็นการประหลาดใจนะครับว่าทำไมการจุดไฟถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระพุทธเจ้าถึงจุดไม่ติดครับ ด้วยเหตุผลของพระสาวกนะครับและเทวดาที่ไม่ตรงกันแต่เหล่าเทวดาได้ยับยั้งไว้ครับยั้งไว้ก่อนเนื่องจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับเคยได้กล่าวไว้ว่าต้องการที่จะให้พระมหากัสสปะครับได้เข้ามากราบพระศพก่อนพระมหากัสสปะผู้ที่เดินธุดงค์อยู่ในป่าแล้วก็ได้เจอสมณพราหมณ์รูปหนึ่งเดินไปแล้วทำหน้าเศร้ามากๆแล้วอยู่ดีๆดอกไม้สวรรค์ก็ร่วงลงมาจากฟากฟ้าเมื่อพระมหากัสสปะนะครับได้เห็นดอกไม้สวรรค์ร่วงลงมาจากท้องฟ้าแล้วก็รู้ในทันทีเลยครับว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ดับขันธ์ปรินิพพานแล้วจึงได้นำพระสาวกอีกห้าร้อยรูปครับเดินทางมายังเมืองกุสินาราเป็นเมืองที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคยตรัสไว้ว่าจะทำการถวายพระเพลิงที่เมืองนี้ครับหลังจากที่ได้ก้มลงกราบเสร็จนะครับเกิดไฟลุกขึ้นมาโดยไม่มีใครจุดเพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้จึงถูกบรรจุไว้ในพุทธประวัติดังนั้นอุตรดิตถ์นะครับหรือที่พระธาตุทุ่งยั้งแห่งนี้จึงทำการจำลองเรื่องราวเหมือนกับเรานะครับได้อยู่ในพุทธประวัติในช่วงของสมัยที่พระพุทธเจ้าได้ดับขันธ์ปรินิพพาน เพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้จึงถูกบรรจุไว้ในพุทธประวัติซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ทำพิธีการนี้สืบเนื่องมาจนถึงปีนี้ครับ และเป็นประจำเช่นเคยนะครับถ้าใครสนใจอยากจะเที่ยวกับเราแบบนี้ไปเจอประสบการณ์ร่วมกันแบบนี้ Top of Thai ของเรามีเส้นทางการท่องเที่ยวให้ท่านเลือกทุกเดือนเลยครับท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารของเรานะครับทาง YouTube Facebook และรวมถึง ไลน์ นะครับ Top of Thai เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดข่าวสารของเราและสามารถติดต่อกับทีมงานของเราได้อย่างใกล้ชิดครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเทป Funny Trip Holiday Top of Thai ไปกับทัวร์นะครับ พูดถึงเทปนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเออโปรแกรมทัวร์ห้าดาว
อือฮึ
อันนี้เป็นโปรแกรมที่แบบบอกได้เลยว่าไอ้เทปก่อนหน้านู้นนะที่บอกว่าเป็นทัวร์ที่จับต้องได้ แต่อันนี้ก็เป็น product หนึ่งเป็นเป็นตัวท็อปสุดของเรา
เป็นตัวท็อปสุด ท็อปสุดละ
เพราะว่าค่าทัวร์นี้ก็เกือบ สองแสน บาท ก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะพักโรงแรมห้าดาว
อ่าครับ
นะครับ แล้วก็เป็นรายการที่ ไม่ต้องย้ายโรงแรมทุกคืน
อืม
เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทัวร์เนี่ยมันจะ ไปเที่ยวเช็คเอาท์เช็คเอาท์เปลี่ยนโรงแรมทุกคืนทุกคืนใช่ไหม เปลี่ยนทุกคืน แต่ทัวร์นี้ก็จะสองคืน
สองคืนไม่ต้องย้ายบ้าน
ใช่สองคืนอย่างต่ำนะ
อืม
แล้วก็คณะหนึ่งเนี่ยไม่เกินสิบท่านสิบท่านไม่เกินสิบห้าท่านแค่นั้นเอง
อ่า
จะไม่เหมือนเทปที่ผ่านมาเนี่ยอันนั้นคือ maximum เนี่ยรับได้สูงสุดถึงยี่สิบห้าท่าน
ยี่สิบห้าท่าน
เรามีทั้งโปรแกรมอิตาลีสวิตฝรั่งเศสสิบสองวันแต่เป็นทัวร์ห้าดาว คือพักนี่แบบว่าถ้าเกิดเป็นแบบปารีสนี่คือกลางเมืองเลย
อ่าฮะไปไหนมาไหนสะดวก
พูแมนปารีสเงี้ย
อ่าใกล้หอไอเฟล
อ่า คือสถานที่ท่องเที่ยวไม่เยอะนะ คือมันเป็นทัวร์ที่แบบว่าทุกคนเนี่ยไปมาบ่อยกันแล้วแหละแต่คืออยากจะไปอีกไปช้อปปิ้งไปเที่ยวไปพักผ่อนอ่ะ ไปพักผ่อนในชิลอ่ะ อันนี้ก็คือทัวร์ห้าดาวเนี่ยเทปนี้เป็นทัวร์ห้าดาว มันมีทั้งตอนนี้ก็มีอิตาลีสวิสฝรั่งเศสแต่ที่แบบ fever มากเลยพี่หนุ่ม ที่ลูกค้าจองเยอะ คือไอ้ตัวนี้อิตาลีเหนือโดโลไมต์
มาแรงมากครับ
มาแรงมากมาแรงมากเลยครับเพราะว่า พักบอนซาโน่ในอุทยานสามคืนน่ะ
โอ้ที่โบซาโน่เลยเหรอ
อ่าบอนซาโน่สามคืนน่ะเที่ยวแบบชิลมากล่องทะเลสาบกลาด้า
ไปเที่ยวรอบๆเสร็จกลับมานอนโบซาโน่
อ่าเวนิสก็แบบล่องเรือกอนโดล่าอะไรต่างๆก็พัก เอ็น เอช ลากูน่า
อือฮึ
แล้วก็ มิลานเนี่ยนอนสองคืน มิลานนี่นอนเลยนะเวสติน
เวสตินอยู่ในเมือง
พวกดั โอ้กลางเมืองเลยแล้วก็ที่ลาสเปเซียก็สองคืนอ่ะ เอ็น เอช ลาเปเซียนี่คือดีที่สุดแล้วดีที่สุดแล้วในลาเปเซีย
อ๋อแล้วเราค่อยนั่งรถไปเที่ยวซิงเกิลทะเลทั้งหมด
ใช่ อันนี้คือแรงมากเลยมาแรงมากแสนเก้านี่รวมทุกอย่างเลยนะ
ห้าดาวแสนเก้าถือว่าไม่ไม่
แล้วเดินทางแค่สิบคนเอง เดินทางสิบคนเองรถบัสสิบที่นั่ง อันนี้ก็ฝากไปด้วยสำหรับทัวร์ห้าดาวของเรา
อยากไปเที่ยวกับเธอ เธอ เธอได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน